ใครไม่มี Fortuner นี่เพื่อนล้อตายเลย
โดนล้อครับ
อูซีจา Body Shop บางเลนก็อูซีจา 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 Body Shop บางเลน ดูไหนคงอยู่ดูไหน คงรักสิ่งนี้เป็นร้อยเราเราสิเราสิเอาไม่ไม่ที่ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บางเลนอูซีจา Body Shop อยู่ที่อูซีจา Body Shop อยู่ที่อูซีจา Body Shop ก็อูซีจา Body Shop บางเลนก็อูซีจา Body Shop
ในสำหรับ Fortuner ปี ศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ย
ครับ
ในราคารถเนี่ยผมเห็นอยู่ในท้องตลาดอะอยู่ประมาณไม่เกิน สามแสนละกัน
อ่ะประมาณนั้นประมาณสามสิบอืม
อ่าแล้วถ้าเราอยากแต่งให้มันเป็นทรงเนี่ยใช้งบประมาณอีกเท่าไหร่ครับ
ครับ ต้องมีประมาณแสนกลางๆ
อืม
อ่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์หรือภายในนะ
อ่า อ่า
อ่าหรือว่าตัวถังนะ
อ่าแสนอาการเนี่ยคือช่วงล่างเน้นๆเลย
อืม ใช่ครับใช่
ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูครับนี่จริงๆต้องบอกว่าในราคารถอะ สตาร์ทเริ่มต้นเลยอะผมมองว่าสตาร์ทเริ่มต้นประมาณ
อ่า
สวยๆหน่อยสามแสน
อ่าประมาณสองปลายสามแสนประมาณนี้อ่า
อ่า แต่ เป็นหนักสุดเลยคือของแต่ง
ใช่ครับของแต่งเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่หนีกับราคารถ
ใช่
อ่า
เดี๋ยวคลิปนี้จะมาจิ้มทีละอย่างเลยดีกว่าจิ้มราคาสำหรับคนที่ถามเยอะๆเลยว่าราคาเท่าไหร่คันนี้ทำราคาเท่าไหร่คันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับเดี๋ยวทำไว้ลุยก่อน
ใช่มีคนทักเข้ามาถามกันว่าคันนี้ขายไหมนี่คันเป็นคันอาจจะเป็นคันที่สอง
เออ เออ
ที่เราทำเดี๋ยวจะมีอีกคันหนึ่ง
ใช่อ่ะมาเดี๋ยวมาชี้แจงรายละเอียดแต่ละอย่างเลยแล้วเอาเอาอันนี้นะเอาปากกามาจดเลยนะ
อ่า ครับ โอ้ยจะจำได้เหรอ
เอาปากกามาจดตัวเลขเลย
คันนี้ยังไม่ได้ยังไม่เท่ากับ step แรกนะ
ใช่อ่ะชุดเริ่มต้นก่อนอ่ะมาด้านนี้ก่อนดีกว่า
อืม ได้
นะครับอ่ะคันนี้จริงๆต้องบอกว่าใช้คำว่ายกสองเต็มได้ไหมหรือว่ายังไม่ถึง
อืมจริงๆแล้วคันนี้เอาประมาณแบบถ้าวัดก็คือสองแล้วกัน
อ่า
อืม
วัดคือประมาณสองนิ้ว
ใช่มาเริ่มที่การแข้งก่อนเลยการแข้ง เอ แอล บี ชิ้นนี้เราได้มาทั้งหมดสี่ชิ้น
ครับ
อ่ามีทั้งกันแข้งด้านหน้าแล้วก็มีกันแข้งเกียร์ด้วยอ่าแล้วมีทันเฟอร์ลูกหลังเล็กๆด้วยอ่า
อันนี้ราคาประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทครับ
นะครับในชุดนี้นะชุดการแข่งจบอ่ะ
ใช่ เอาตรงหน้านี่เลยตรงหน้านี้ก่อนเลยอ่า
มาถึง สน็อกเกิล ที เจ เอ็ม
อันนี้เป็น ที เจ เอ็ม แท้ครับนี่เป็นหัวก็เรียกเป็นหัวงอ
อ่า แท้นะ นี่
อ่านี่ครับก็จะทรงทันสมัยหน่อย
โอ้โหคือชั่วโมงนี้ต้องต้องแบบนี้
อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็หมื่นต้นๆอีกหมื่นหมื่นตีซะกลางๆแล้วกันประมาณนี้อ่ะ
หมื่นต้นๆอีก อ่าหมื่นกลางๆนะ
แล้วก็ มี เอ่อล้อแม็ก
ครับ
อ่าล้อแม็กอันนี้เป็น เป็นอะไรอธิบายอ่าลายจาออสอ่า
ลายจาออสอ่า ลายจาออส
ครับก็เป็นล้อออกสไตล์แบบรูๆหน่อยทรงลุงทรงลุงต้องมาอืม
อันนี้ก็ ใช่ ทรงลุงชุดนี้ต้องมีล้อแม็กกับยาง งบประมาณประมาณ หกหมื่น
เนี่ยประมาณหกหมื่น
นะครับคร่าวๆประมาณ
อืม
หกหมื่น
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็นยางเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะมาคำจำกัดความ สเปคยางอีก
อืม
คันนี้สเปคยางจะเป็นสองห้าห้านะ
ใช่เป็นสองห้าห้าแปดห้าสิบหก
อ่า ใช่เพราะว่า
นะครับเป็นไซส์ที่ค่อนข้างสูงหน่อย
ใช่
อ่า
จริงๆไซส์นี้สวยนะ อ่ะ
สวย
ขยับมาอีกหน่อยครับ
ขยับมาก็ อาจจะเป็นพวกไอ้นี่แหละเป็นเอ่อเอ่อ drop เพลาหลังไอ้ drop กันเซหลัง
อ่า
อ่า drop กันเซหลัง
ชุด ชุด drop กันเซ ชุด drop เพลา
อืม ครับ
งบประมาณประมาณหมื่นนิดๆนะครับ
อ่า
ประมาณหมื่นนิดๆแล้วก็
เซหลัง แล้วก็ อ่าอัปเกรดทั้งหมดเลยนะครับเป็นชุดลูกหมาก
ครับ
อ่าชุดลูกหมากคันนี้เป็นชุดลูกหมากเจ็ดครับ
อ่า
อ่าคันนี้ได้ทำการเอ่อ restore เป็น stage หนึ่ง
ครับ
อ่าไม่ได้ยก body แต่มีการพ่นสีกันสนิม
อืม
ทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนบูชทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับมาเป็นชุดลูกหมากอันนี้เป็นชุดลูกหมากเจ็ดทั้งหมด
สมัครเจ็ตคร่าวๆประมาณหนึ่งหมื่น
ก็ หมื่นนะใช่ครับ
นะครับ อ่ะ ไปถึงนู่นเลย แดงๆนั่นคืออะไรอ่ะ
แดงๆอันนี้เป็น ชุดปีกนกปีกนกเป็นปีกนกยกของ Profender
ครับ อืม
ก็อยู่หมื่นต้นๆอีกเหมือนกัน
อ่าหมื่นต้น
อ่ะถัดจากปีกนกมาก็เป็นโช้คครับโช้คทีนี้แนะนำหน่อย
อืม จริงๆ โช้คชุดนี้เป็นตัว sub tank นะครับของ Profender นะครับ เป็นตัวรุ่นที่เป็นปรับ แปด ระดับ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับรถไซส์ เอส ยู วี
ใช่
จริงราคาเนี่ยประมาณ สามหมื่น ปลายๆนะครับในชุดนี้นะ
ครับ
นะครับในใน step ช่วงล่างคันนี้เราใช้คำว่า stage หนึ่ง
อ่า
นะครับ stage หนึ่งของของของรถ Fortuner เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
stage หนึ่งอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนพวกชุดบูททั้งหมด
ครับ
อ่าแล้วก็อุปกรณ์น็อตต่างๆนะครับที่เรารื้อออกมาแล้วหรือพวกอุปกรณ์
อืม อืม
อุปกรณ์ทั้งหมดหรือทั้งปีกนกทั้งอะไรพวกนี้เราก็จะมีการบิ้วใหม่
ครับ
แล้วก็จะได้ดูไปด้วยเลยว่าน็อตตัวไหนที่มันเสียเช่นพวกน็อตตั้งศูนย์เนี่ย
อืม อ่า
อ่าที่มันแบบเป็นสนิมแล้วตั้งไม่ได้แล้วอ่าตั้งไม่ไปแล้วขันไม่ไปแล้วตัวเนี้ยเป็นจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งทำให้รถขับดี
อ่า อ๋อ
อ่าเพราะว่าถ้าตั้งศูนย์ลงอะไรลงมันก็จะขับดี
อ่าอ่าอ่า
อ่าก็มีการดูน็อตเปลี่ยนน็อตใหม่ตัวไหนที่เสียนะครับอ่าแล้วก็มีการเช็คบูททุกอย่างแล้วก็มีการบิว restore น็อตทั้งใหม่ทั้งหมดเลย
อืมผมเห็นเนี่ย เห็นเห็นปีกนกหลังเนี่ย อันนี้ทำบูธใหม่ใช่ไหม
อ่ะมาขยับมาดูตรงนี้ก็จะเป็นปีกนกปีกนกล่างที่ผมบอกก็คือตัวนี้จะเป็นน็อตที่ตั้งศูนย์นั่นแหละ
อ่า ครับ อืม
ใช่ไหมบูทตัวนี้
อืม
ของเก่าเนี่ยเสื่อมสภาพหมดแล้ว
ครับ
เป็นรอยแตกฉีก
อืม
รอยเส้นรอยแตกหมดเลย
โอ้โห
ก็มีการเปลี่ยนบูทใหม่คราวนี้ก็จะขับ firm แล้ว อ่าแน่นแล้ว
จริง จริงต้องบอกว่าอุปกรณ์พวกนี้มันอยู่ข้างในนะแทบมองไม่เห็น
อยู่ข้างในครับ
แต่ถ้าเรา
ถ้าไม่รื้อออกมาแทบจะมองยากเลยอืม
อุ้ยแต่ถ้าเราใส่ใจรายละเอียดแบบนี้นะครับ ใหม่แบบนี้เนี่ยผมมองแล้ว รถขับเหมือนใหม่แน่นอน
ใช่ครับแล้วรถที่รื้อปีกนกออกมาแบบนี้นะครับที่เราเปลี่ยนบูทอะไรพวกนี้
อืม
เราก็จะมีการเนี่ยแยกชิ้นพ่นแบบนี้เลย อ่านี่ครับก็จะเห็น
อ๋อ ปัญหานะครับ รถใครที่มีปัญหาเรื่องสนิมอยู่ด้านใน
ใช่ก็จะจะได้ด้วย
นะครับ ใช่ เราก็จะได้รายละเอียดแบบนี้ แต่ผมอยากเห็นในส่วนของเชสซีใน
อ่า
Fortuner เนี่ย ปกติจะเห็นของรถกระบะเยอะ
ครับ
อ่ะ พาไปชมหน่อยครับ
ไปไปดูกันครับ มามาดูแชสซีครับ
นี่
stage หนึ่งที่เราพ่นกันสนิม
ครับ
อ่าเป็นสีอีบ็อกซี่
อืม
ก็ก่อนจะพ่นเนี่ยเราต้องทำความสะอาด
ครับ
ล้างก่อนเลย
อืม
คันนี้โดยพื้นฐานแชสซีค่อนข้างที่จะสวยเดิม
อืม อืมอืม
อ่าคือแบบไม่ค่อยได้มีกันสนิมเดิมมาที่เป็นรอยหยาบๆหรือว่าพวกคราบสนิมที่มันเยอะอะไรพวกนี้
อืม อืม
อันนี้ค่อนข้างสวยพ่นออกมาแล้วเลยจะอาจจะได้เนียนแบบนี้เลย
คือชอบนะมันมัน
นี่ ใช่ครับ
สีตัวนี้มันมีความมันเงา
อ่า เห็นไหมอุปกรณ์ที่เราถอดออกไปเนี่ยพวกนี้พวกปีกนกบนปีกนกล่างพวกนี้เราก็จะถอดไปแยกชิ้นพ่น
นะครับ อ่า
อ่าแล้วมันจะพ่นได้ลึก
ครับ
เท่าที่แบบมันพ่นถึงเลย
โอ้สวยแค่ข้างหน้าหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวไปดูข้างหลังอีกครับ
ไปดูหน่อย
มาถึงด้านหลังแล้วเนี่ยนะแชสซีที่โชว์ด้านหลังด้านบนเนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ยมันทำให้รถมันดูดีขึ้นนะดูสะอาดดูใหม่อ่าดูเรียบเนียนเนี่ยเรียบมากเลย
อืมอืม อืม
อ่า ก็พวกเพลาท้ายอะไรพวกนี้เราก็มีการพ่นเก็บใหม่หมดเลย
ครับอืม
อ่ามันก็จะดูแบบมองท้ายรถก็ดูเห็นกระโหลกท้ายเพลาท้ายสวยๆตามสไตล์รถที่ restore stage หนึ่งอืม
แต่คราวนี้ผมว่าอยากเห็นตอน สุดท้ายแล้ว
อืม
ว่ามันประกอบเป็นคันรวมร่างแล้วจะสวยงามแค่ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
ในสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับไปรอชมกันครับ
Three days later. ก็อูซีจะ body shop ปัง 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 ดูไหนคงอยู่ดูไหนคงรักสิ่งนี้เป็นร้อยเราเราสิเราสิ
ก็เห็นแล้วเนอะอุปกรณ์ที่ใส่มาทั้งหมดเนี่ยคือของดีทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ของมีคุณภาพทั้งนั้น
แล้วก็ ใช่แล้วก็จบด้วยในชุดช่วงล่างที่บอกว่า stage หนึ่งนะครับมันก็จะได้ความเนียนแบบนี้
ครับ ใช่จะได้ความใหม่กลับคืนมาอืม
อ่า เดี๋ยวไปดูหน่อยดีกว่าครับนี่ จริงๆแล้ว ปกติเนี่ยเราจะเจอนะในในไซส์เนี้ยจะเป็นสองหกห้า
ครับ
เจ็ดห้า
อ่า
สิบหก
เป็นซ้ายแบบพิมพ์นิยมตั้งแต่สมัยไหนๆแล้วหรือเรารุ่นนี้ก็จะเป็นสองห้าเจ็ดห้าสิบหก
อืมอ่า แล้ววันนี้เรามีการ
อ่า
up size มาเป็นสองห้าห้าแปดห้า
อ่าเป็นค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่กว่าเดิม
อ่า
อ่าแต่เรายังคงเอกลักษณ์ที่เราความชอบของเราที่ว่าไม่ได้สูงมาก
อืมอืมอืม
อ่าสูงกำลังดี
อืม
ถ้าอาจใครชอบแบบแน่นๆใครชอบแบบว่าไม่ได้ลอยๆแม่แบบ
อืม
แน่นๆอ่ะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้
อืม จริงผมมองนะครับในช่วงซุ้มรถเนี่ยซุ้มล้อเนี่ย
อ่า ครับ
ใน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 สไตล์โตโยต้าเนี่ยซุ้มล้อเขาค่อนข้างจะแคบอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วมาบวกกับยางไซส์นี้แล้วก็ล้อ
ครับแต่บางคนดูแล้วดูทรงนี้อาจจะบอกว่าไม่สูงก็ได้เพราะว่าซุ้มล้อมันไม่ได้มีช่องว่างที่เยอะ
อ่า ครับ
แต่เราอาจจะชอบทรงที่แบบไม่สูงมากแหละ
อ่า
จะได้แบบวิ่งใช้ความเร็วได้หน่อยอ่าแล้วก็
ให้มันแน่นๆ
ชอบไม่ไม่ชอบแบบสูงมากเกินจนเกินไป
เอางี้ดีกว่า
อืม
ในในสเปคเนี้ยสำหรับคนที่ อยากดูเรื่องความสูง
อ่ะ
อันนี้บอกสเปคคร่าวๆหน่อยครับในเรื่องความสูงของคันนี้
เอ่อความสูงใช่ไหม
ครับ
ก็ประมาณนิ้วครึ่งเลย
อืมประมาณนิ้วครึ่ง
อ่านิ้วครึ่งแต่ต้องยอมทำใจนะ
อ่า
ต้องมีการปาดซุ้มเก็บซุ้มเพราะว่าติดแน่นอนครับ
อ่า อ่าอ่าคำถามนี้จะจะมีทุกอย่างเลยคือเราต้องบอกว่าติดหลังติดไหมหน้าติดอยู่แล้วแหละ
อืม ข้างหน้าติดแน่นอน
อ่าหลังติดไหม
ข้างหลังตอนนี้ยังไม่ได้ไปลุยจริงนะ
อ่าอ่า
ยังไม่ได้ไปไปแบบไปบิดตัวหรืออะไรขับบนถนนดำก็ถือว่ายังไม่ติดนะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อ่ายังถือว่าโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่นะ
อ่าแต่ถามว่าช่องว่างนี่แทบจะแบบเฉียดๆเลย
อืม เฉียดเฉียดเลย
เฉียดๆอ่าแต่ตอนนี้ยังไม่ติดนะยังไม่ได้ลุยอืม
แต่ แต่คันนี้ คันนี้ต้องบอกว่ารถรถเราเองเพราะว่าเราทำเอาไว้ทดสอบทดลอง
ใช่ อ่า
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีคลิปอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะเอาไว้แบบไปลุย
เพื่อ ครับ เผื่อใช่ ถูกต้องเผื่อเป็นแนวทางเป็นทรงนี้ใครชอบบ้างอ่า
นะครับ ใช่ ขอขอดูชุดใต้ท้องหลังหน่อยดิ
มา
ที่ที่ทำมาในแบบ stage หนึ่งอ่ะ
ครับ
โอ
ก็
้
จะได้ความใหม่
อืมอืม
อ่าความใหม่ที่พ่นกันสนิมขึ้นมาใหม่
ครับ
อ่าแล้วก็น็อตอุปกรณ์น็อตที่เสื่อมสภาพเราจะได้ตรวจเช็คไปด้วยเลยเพราะรถอายุเยอะแล้ว
อ๋อ อืม
อ่าแล้วก็จะมีพวกชุดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเข้าไปเนี่ยแหละ
อืม
อ่า
ก็ดีนะผมว่า ในชุด fitment รถมันโอเคเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีคำถามอีกคราวนี้ตอบให้หมดเลยดีกว่า
อืม
สเปคล้อ
สเปคล้ออืม
อืมสเปคล้อเท่าไหร่ครับ
สเปคล้อคันนี้ก็เป็นล้อขอบสิบหก
อ่า
อืมขอบสิบหกแต่เป็น อี ที สิบห้า
อ่าสิบห้า
อ่าใช่ครับ
หน้ากว้าง
แปดนิ้วอืม
แปดนิ้ว ผมตอบทุกคอมเมนต์แล้วนะครับ <laughs> คนที่จะถามผมตอบให้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์แล้วกันเนอะสำหรับคนที่ชอบในการแต่งแนวแบบทรงลุง
ครับครับ
แต่เน้นแบบใช้งานได้นะครับถนนดำโอเค
อ่า ใช่ครับ
ลุยก็อาจจะ ใส่ใส่อาวุธเพิ่มอีกนิดหน่อย
อ่าครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐาน
ใช่
งบประมาณในราคารถเนี่ย รถคันนี้ยังไม่ได้ขายนะ
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขาย
เดี๋ยวถ้าขยับยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงอืม
ใช่ และราคาซื้อขายรถเนี่ยผมว่าสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ประมาณ สามแสน
ใช่ครับเพราะว่ามีลูกค้าบางคนหรือว่ามีที่สนใจอ่ะโทรมาสอบถามก็พอสมควรก็ขอบคุณมากครับที่สนใจแต่เราก็ทำเป็นแนวทางให้ดูกันก่อนเพราะเราก็เอาไว้ขับเล่นสักแป๊บหนึ่ง
ใช่ อืม อืมอืมอืมคันนี้ยังไม่รวมเกี่ยวกับเครื่องนะครับเน้นช่วงล่างอย่างเดียวอันนี้หมดไปประมาณแสนกลางๆนะครับใครที่ชอบในลักษณะการแต่งแบบนี้หรือว่า
อืม ใช่ สายกลางๆยังนะยังยังมีอีกนะเดี๋ยวจะมี
อ่า
snorkel อีกนะยังติดตั้งไม่ทันตอนนี้
อ๋อ อ่านะครับก็อาจจะมองมองว่าเป็นแฝดแฝดหลายๆคันแล้วกันแล้วกันตอนนี้
อ่าใช่อันนี้อาจจะเป็นแบบมีให้ดูแบบทรง clean ๆก่อน
อ่า
ประมาณนี้เดี๋ยวจะมีลายยังไงเดี๋ยวอาจจะอัปเดตอีกทีนึง
โอเคใครที่สนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์
อืม
แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งครับ
ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สี่ ห้าครับ
ครับบางทีคอมเมนต์ไม่ได้ตอบนะครับแนะนำครับโทรมาหาหรือขับรถมาให้เราตีราคาหน้างานได้เลย
ได้ครับ โทรมาได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
Time for the games, gotta go. Only tell the tongue the same. No need to explain. Always in my lane. I wish I could. I wish I could.